ตอนนี้ที่เด็กสนใจเข้าเรียนมากที่สุดคือคอมพิวเตอร์นะครับกับ AI เพราะว่ามันไป applicable ได้มากขึ้นวิศวะมันคงเป็นศาสตร์เดียวไม่ได้แล้วครับมันต้อง merge กันพอเป็นนวัตกรรมปุ๊บมันก็ไปสร้างอาชีพใหม่ คำว่า semiconductor เนี่ยมันคือสารที่เป็นตัวนำมันอาจจะดูว่าโอ้โหไกลตัวจริงๆไม่ใช่นะครับมันคือต้นน้ำตอนที่เราทำเครื่องออกซิเจน high flow พอเราจะสร้างเครื่องที่ 3 4 หรือว่าที่พันปรากฏว่าออกซิเจนเซนเซอร์ไม่มีออกซิเจนเซนเซอร์มันต้องใช้ semiconductor fabricate เราไม่มีโรงงาน fab อยู่ที่เมืองไทยไปขอซื้อต่างประเทศเขาก็ไม่ขายนะครับเพราะเขาต้องใช้ของเขาด้วย
ไม่เหมือนครับ
ถึงแม้เราทำไอเดียได้ coding ได้หรือว่าโปรแกรมได้แต่โอกาสทางค้าขายหรือว่าทำ commercialize เนี่ยก็ต่ำลง จริงๆแล้วภาควิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ของเราเนี่ยเป็นภาคแรกที่เปิด semiconductor นะครับมีห้อง fabricate ที่แรกเครื่อง tester ที่ราคาหลายสิบล้านมาวางไว้ที่ลาดกระบังคิดว่าแนวโน้มวิศวกรไทยต้องก้าวสู่วิศวกรโลกเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมัน globalize หมดแล้วนะและที่สำคัญคือคงจะต้องพยายามสร้างต้นน้ำนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมเปียงนายแพทย์กันตพงศ์ทองรงในรายการที่นี่ลาดกระบังครับวันนี้ครับผมอยากจะชวนทุกคนมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องงานวิศวกรรมกันวิศวกรนะครับถือว่าเป็นคนที่มีความสำคัญมากๆในการพัฒนานวัตกรรมครับเพื่อความสะดวกสบายในชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนแล้วในยุคนี้ครับวิศวกรจะต้องมีจุดแข็งยังไงเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปสู่การเป็นผู้นำในด้านของนวัตกรรมระดับโลกผมอยากจะชวนทุกคนมาพูดคุยกับอาจารย์ตีครับรองศาสตราจารย์ดร.สมยศเกียรติวณิชวิไลคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์สจล.กันครับ อาจารย์ตีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นเลยครับผมอยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำตัวเพิ่มเติมนิดนึงครับว่าอาจารย์เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องด้านไหนครับ
ครับก็สวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์ดรสมยศเกียรติวิไลนะครับเป็นคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับผมจบด้านไฟฟ้ากำลังนะครับแล้วก็จบเอกด้าน
ครับ
Mechatronics หรือด้านหุ่นยนต์ automation นะครับ
ตอนนี้ของวิศวะของเราเนี่ยมันมี แนวโน้มเป็นยังไงบ้างของไทยเรา
ในประเทศไทยนะครับวิศวะพื้นฐานมันก็จะมีวิศวะปกตินะครับที่เป็นวิศวะด้าน infrastructure นะครับไม่ว่าจะเป็นโยธาไฟฟ้าเครื่องกลความต้องการตามสภาพเศรษฐกิจ
ครับ
สมมติเรามีการก่อสร้างเยอะๆเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มพวกนี้ต้องการเยอะแต่ว่าวิศวะที่เริ่มโดดเด่นเข้ามาในตอนนี้คือวิศวกรรมที่เป็นเรื่องของ AI อวกาศ
อืม
โทรคมแล้วก็เซมิคอนดักเตอร์นะครับก็จะมีกลุ่มพวกนี้ที่จะเป็นเรื่องใหม่สำหรับก็ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ว่าเป็นเรื่องที่กำลังจะกลับมาบูมในประเทศไทยครับ
ก็คือตอนนี้ของไทยก็เหมือนกับเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ในตรงเทรนด์ตรงนี้ด้วย
ใช่ครับ
เราอยู่ในจุดไหนครับอาจารย์
เราอยู่ในจุดที่เรามีวิศวกร ที่เก่งพอสมควรแล้วนะครับเพราะว่าจริงๆเรื่องพวกนี้มันถูกเรียนในมหาวิทยาลัยมาเยอะแล้วนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเทคโนโลยีในที่ใช้ในประเทศไทยเนี่ยมันก็หลายเรื่องมันเพิ่งมาบูมตอนนี้แล้วก็เพิ่งมาถูกใช้อย่างกว้างขวางยกตัวอย่างเช่น ในด้าน telecom เนี่ยในด้านอวกาศนะครับเมื่อก่อนในการสื่อสารเราใช้การสื่อสารดาวเทียมที่อยู่เป็นวงโคจรที่ไกลมากนะครับซึ่งอันนั้นค่าใช้จ่ายสูง
ครับ
นะครับแต่ต่อมาดาวเทียมวงโคจรต่ำเนี่ยนะครับก็กลับมาเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่สูงมากก็เริ่มถูกนำมาใช้กับการสื่อสารได้ด้วยก็เป็นโอกาสของเด็กที่ต้องเรียนด้านอวกาศแล้วก็ด้านดาวเทียมนะครับแล้วก็สามารถใช้ได้จริงในธุรกิจก็เลยกลับมาว่าพอมันมีตำแหน่งงานมีทุกอย่างเลยครับมันก็เกิดงานเกิดการเรียนรู้ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ
เหมือนกับว่าสิ่งที่เราผลิตกันตอนนี้มันไม่ได้แค่ เป็นงานวิจัยหรืออะไรแล้วแต่ว่าเป็นการเริ่มเอามาใช้จริงมากขึ้น
มันถูกใช้จริงแล้วครับ มันก็เป็นไปตามเทรนด์ของโลกวิศวกรรมนะครับที่ว่าต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นด้าน IoT AI มากขึ้น Smart City ก็เริ่มมาตอบโจทย์นะครับ คนก็เริ่มสนใจว่า การเป็นอยู่ที่มี communication เนี่ยมันทำให้ efficiency สูงด้วย มันไม่เพียงแต่ทำให้เราดูหรูหรือสะดวกสบายนะครับ มันทำให้ประสิทธิผลของการดำเนินการเนี่ยดีขึ้นนะครับเขาก็เริ่มสนใจเรื่องของ Smart City ขึ้นมา ซึ่ง Smart City เนี่ยจะครอบคลุมไปสู่วิศวกรทุกสาขา
อืม
ไม่ใช่แค่คอมพิวเตอร์นะครับ มันจะครอบคลุมหมดนะครับ ไฟฟ้าก็ต้องมาพิจารณาถึงเรื่องการ energy ที่มีการสื่อสาร energy ที่เหมาะสม แล้วทำให้ energy efficiency ที่ดีสุดใน building
ก็เป็นการเหมือนกับผสมผสานของหลายๆศาสตร์ของในทางวิศวะเอง
ใช่ครับต่อไปวิศวะมันคงเป็นศาสตร์เดียวไม่ได้แล้วครับ มันต้อง merge กันทั้งหมด
แล้วอาจารย์คิดว่าตอนนี้เทรนด์ที่มาแรงที่สุดเลยในฝั่งวิศวะคืออะไร
ตอนนี้ที่เด็กอยากสนใจเข้าเรียนมากที่สุดคือคอมพิวเตอร์นะครับกับ AI นะครับ
AI
เพราะว่า AI IoT คอมพิวเตอร์นะครับมันไป applicable ได้มากขึ้น ในอดีตเนี่ยเราพบว่าเราอาจจะแอปพลิเคชันของพวก AI อาจจะน้อย เพราะว่าการสื่อสารเราไม่เร็ว เรายังไม่มี 5G แต่พอเรามี 5G ปุ๊บทำให้การตัดสินใจเนี่ยดูการสื่อสารเนี่ยเอาข้อมูลจากจุดกำเนิด หรือว่าจุดที่มีข้อมูลเนี่ยเข้ามาสู่คลาวด์หรืออะไรได้เร็ว พอได้เร็วเสร็จมันก็สามารถประมวลผลได้เร็วทำให้อุปกรณ์นั้นดูฉลาด ก็ทำให้เกิด applicable หรือว่า flexibility ของการสร้างอุปกรณ์ใหม่นวัตกรรมใหม่เกิดขึ้นเยอะมากครับ
ก็เหมือนกับว่ามันเป็นเหมือนรากฐานพื้นฐานที่ไปต่อยอดเป็นอย่างอื่นไปอีก
พอเป็นนวัตกรรมปุ๊บมันก็ไปสร้างอาชีพใหม่ พอสร้างอาชีพใหม่คนก็สนใจที่จะนำตรงนี้ ไปเป็น innovation นะครับวิศวกรส่วนใหญ่ก็เริ่มสนใจ จะเห็นว่า hackathon หลาย ๆ อันเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็มี AI hackathon แล้ว
Hackathon
hackathon หลาย ๆ อันก็ต้องใช้ AI IoT เข้ามาทำสิ่งประดิษฐ์เหล่านั้นเพื่อเกิดสิ่งใหม่ครับ ก็จะเป็นอาชีพในคนรุ่นใหม่ที่จะเกิดขึ้นนั้นทำให้คนเนี่ยสนใจ coding สนใจ AI สนใจ IoT
IoT อาจารย์อธิบายเพิ่มเติมได้ไหมครับ
IoT ก็คือ Internet of Things นะครับ ก็คือสรรพสิ่งนะครับสื่อสารกันด้วยข้อมูล สมมติว่าเรามี embedded หรือว่าตัว microprocessor control อยู่ตัวหนึ่งที่ control เครื่องจักรนะครับ หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันสามารถสื่อสารผ่านระบบอินเทอร์เน็ต หรือระบบอะไรก็ตามนะครับที่เป็น wireless นะครับไปยังคลาวด์ได้ พอส่วนที่เป็นคลาวด์เนี่ยได้ข้อมูลมาเยอะๆ ก็สามารถตัดสินใจได้ พอตัดสินใจได้ก็ส่งกลับไปที่ตัวมันว่าจะให้ตัดสินใจทำอะไร efficiency มันก็สูงขึ้น เดี๋ยวนี้มันถึงขั้นว่าพอเราส่งข้อมูลมากๆนะครับพอเราส่งไปเยอะๆเนี่ยมันก็เริ่มเกิด traffic jam นะครับลองนึกภาพว่าส่งวิดีโอออกไปตลอดเนี่ยนะครับแล้วทุกอันต้องส่งวิดีโอกลับมา ก็กลายเป็นว่าโอ้มันไม่สะดวกเลยเพราะว่าจำนวน Data มันมหาศาลที่ต้องส่งภาพสมมติ 30 frame per sec ต้องส่งทุก ๆ 30 รูป ก็เกิด Edge AI คือประมวลผล AI อยู่บนชิปตัวนั้นเลยที่เครื่อง แล้วส่งเฉพาะสิ่งที่จำเป็นกลับมาที่คลาวด์เช่น สมมติเราเจอภาพปกติเราก็ไม่ส่ง เจอภาพที่สงสัยว่าเป็นผู้ร้ายเราค่อยส่ง ตรงคลาวด์ก็จะประมวลผล AI ละเอียดขึ้นว่าใคร
อ๋อโอเคมันเป็นการทำงานร่วมกันของสองอย่าง
ร่วมกันครับ เพราะ IoT และ AI แล้วก็ Telecommunication นะครับสามอันเนี่ยมันทำให้เกิดวิศวกรพันธุ์ใหม่ที่ไป applicable อยู่ทุกอณูของอุปกรณ์หรือว่าทุกอณูของวิศวกรเลยนั้นเด็กๆก็เลยสนใจอยากเรียนว่าจะสร้างนวัตกรรมใหม่เกิดสตาร์ทอัพใช้ความรู้แล้วก็มีต้นทุนที่ไม่ต้องแพงมากแล้วก็เป็นเรื่องที่เทรนด์ที่คนอยากจะเป็นผู้ประกอบการมากขึ้น
อาจารย์ครับมันมีคำหนึ่งคำว่า semiconductor ซึ่งเป็นคำที่ผมเห็นในสื่อเยอะมากช่วงนี้ แต่ว่าในส่วนตัวเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เข้าใจในวงการตรงนี้มากนักอาจารย์ช่วยอธิบายคำนี้ให้ ง่ายแล้วก็ทุกคนเข้าใจได้ไหมครับอาจารย์
มันจะง่ายขึ้นหรือเปล่า <laughs> แต่เซมิคอนดักเตอร์มันคือสารกึ่งตัวนำ
ครับ
นะครับก็คือมันเป็นสารที่อยู่ตารางธาตุนะครับที่เป็นไม่นำก็เป็นโลหะพวกนี้ครับ
ครับ อ่าครับ
มันอยู่ตรงกลางแต่มันมีประโยชน์เพราะว่าพอเป็นสารกึ่งตัวนำเนี่ยครับมันก็มีคุณสมบัติบางอย่างที่ทำให้เราทำวงจรทางอิเล็กทรอนิกส์ได้เยอะ
อืม
แล้วมันเล็กเพราะมันเป็นการโรยสารแบบระดับไมครอนระดับซับไมครอนนาโนครับ
ครับ
พอมันมีประโยชน์ปั๊บเนี่ยมันก็เลยชื่อว่าเซมิคอนดักเตอร์จริงๆมันคือสารกึ่งตัวนำแล้วเวลาเราจะทำวงจรเราก็ใช้สารพวกนี้
อืม
มาสร้างเป็นวงจรต่างๆนะครับ
อืม คือเซมิคอนดักเตอร์เป็นสารหรือเป็นอุปกรณ์หรือว่ามันเป็น
จริงๆถ้า คำว่าเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยมันคือสารกึ่งตัวนำแต่พอไปทำเป็นอุปกรณ์มันก็กลายเป็นอุปกรณ์จริงๆเข้าใจก็ไม่ผิดนะครับว่าเซมิคอนดักเตอร์คือสร้างอุปกรณ์ตัวเล็กๆอะไร
ถ้าตามนิยามของมันมันคือสารแต่สุดท้ายแล้วไอ้ตัวนี้มันจะกลายพัฒนากลายเป็นอุปกรณ์ตัวอื่นอีก
ใช่ครับแต่คนก็จะเห็นภาพลักษณ์เป็นอุปกรณ์มากกว่าว่าถ้าเรามีเซมิคอนดักเตอร์ได้เนี่ยเราก็จะตัวเล็กลงดูอัจฉริยะขึ้นในพื้นที่ที่เท่ากันอะไรครับจริงๆเซมิคอนดักเตอร์ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับปี 3940 นะครับตอนก่อนเราเกิด crisis เนี่ยประเทศไทยเราบูมมากเราจะสร้าง fabrication เรียกว่า sub-micron ของเราเองนะครับก็คือต่ำกว่าไมครอนแต่ตอนนั้นเมื่อเกิด crisis ขึ้นมามันก็เลยยังไม่เกิดเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยของประเทศไทยกำลังจะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะ
ผมได้ยินมาอย่างนั้น
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเซมิคอนดักเตอร์มันเป็นต้นน้ำผมยกตัวอย่างตอนโควิดนะครับตอนที่เราทำเครื่องออกซิเจน high flow ของวิศวะลาดกระบังเนี่ยนะครับ
ครับอาจารย์
เราสร้างเครื่องได้หมดนะครับตอนแรกเราสร้างเครื่องสองเครื่องก็ช่วยคนได้แล้วพอผ่านมาตรฐานเรียบร้อยพอเราจะสร้างเครื่องที่3 4หรือว่าที่พันเนี่ยนะครับปรากฏว่าออกซิเจนเซนเซอร์ไม่มีออกซิเจนเซนเซอร์มันต้องใช้เซมิคอนดักเตอร์ fabricate เราไม่มีโรงงาน fab อยู่ที่เมืองไทยไปขอซื้อต่างประเทศเขาก็ไม่ขายนะครับเพราะเขาต้องใช้ของเขาด้วย
เขาจะเหมือนกัน
ใช่เพราะฉะนั้นตอนนั้นลำบากมากที่พอไม่มีออกซิเจนเซนเซอร์ มันก็สร้างเครื่องไม่ได้มันอาจจะดูว่าโอ้โหไกลตัวจริงๆไม่ใช่นะครับมันคือต้นน้ำพอเราไม่มีต้นน้ำเนี่ยพอเกิดวิกฤตหรือว่าเกิดสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำจริงเนี่ยเราก็ไม่มีหรืออีกในหนึ่งนะครับเราคิดวงจรดีมากเลยนะครับเราอยากจะทำให้มันตัวเล็กลงเพื่อเอาไปขายแข่งขันกับเขาเราก็ทำไม่ได้เพราะว่าถ้าเราจะทำเนี่ยเราก็ต้องใช้เซมิคอนดักเตอร์ที่เป็น
ครับ ครับ
fabricate นะครับพอเราทำบนชิปที่เป็นพื้นฐานทั่วไปมันจะตัวใหญ่
ครับ ครับ
ถึงแม้เราทำไอเดียได้ coding ได้หรือว่าโปรแกรมได้แต่มันตัวใหญ่โอกาสทางค้าขายหรือว่าทำ commercialize เนี่ย ก็ต่ำลงอย่างเช่นอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ของไทยอะครับมันก็จะมีหลาย part นะครับที่เรามีอยู่แล้วด้วยนะครับเช่น IC Design เนี่ยเรามีบริษัทที่ทำ IC Design ดีไซน์ IC อยู่บนคอมพิวเตอร์แล้วส่งไป fab ที่ต่างประเทศนะครับแล้วเราก็มี IC Tester คือเมื่อออกมาเป็นชิปแล้วเนี่ยแล้ว test ว่าชิปตัวนั้นมันดีหรือเปล่า
ครับ
นะครับก็ tester นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง track ของอุตสาหกรรม semi มี packaging ก็คือจากที่เรา fab มาแล้วบนเวเฟอร์เนี่ยก็เอามาตัดแล้วใส่ลงไปในชิปนะครับชิปก็คือตัว IC นะครับ ซึ่งอันนี้เราก็มีบางส่วนที่ทำแล้วแต่ที่เรายังไม่มีอุตสาหกรรมหนักเลยก็คือ fabricate นะครับ fabricate เนี่ยเรายังไม่มี
แล้วบิ๊กเขตนี้ก็ทำอะไรกันบ้างครับอาจารย์
ก็คือเอาวงจรเนี่ยครับมาแปลงเป็นการโรยสาร นะครับโรยสารอยู่บนแผ่นเวเฟอร์นั่นแหละคือวงจรที่เราเขียนอยู่บนคอมพิวเตอร์นะครับหรือโปรแกรมที่เราเขียนบนคอมพิวเตอร์นะครับก็เปลี่ยนเป็นรูปวงจรพวก MOSFET IC ต่างๆทรานซิสเตอร์อะไรพวกนี้ครับอยู่ในตัวเล็กๆเลยทำงานได้อย่างที่เราอยากได้เลยแต่อันเล็กมากอันนี้คือ fabricate ต้องใช้ clean room ขนาดใหญ่ต้องใช้เครื่องมือทันสมัยหลายเรื่อง
ซึ่งจริงๆแล้วกว่าจะได้มาอันหนึงก็คือมันมีหลาย process แต่ว่าที่ของไทยอาจจะยังไม่ได้มีตัว fabricate ซึ่งถ้าเกิดเรามีส่วนนี้มันก็จะทำให้
ก็จะครบวงจร
ค่อยพบวงจรได้แล้วก็สามารถผลิตได้ทั้งหมด
ใช่ครับก็จะครบ
ในประเทศไทยโอเคคนนอกอาจจะฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจมากแต่ว่าเบื้องต้นก็กำลังพัฒนาอยู่ไหมครับอาจารย์ในส่วนของ fabricate
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆเราไม่พัฒนาเซมิคอนดักเตอร์ก็ไม่ได้นะครับ
ครับ
ตอนนี้คนก็อยากจะได้ product เล็กๆก็คงไม่มีใครอยากถือมือถือใหญ่ๆแล้วก็แข่งขัน
ครับ
เราก็จะทำไม่ได้ถ้าเราไม่มีการพัฒนาต้นน้ำตัวนี้
สรุปก็คือ semiconductor เนี่ยมันเป็นต้นน้ำในการพัฒนานวัตกรรมในหลายอย่าง
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ ซึ่งมีหลาย process ด้วยกันแต่ของไทยอาจยังมีบางจุดที่ยังพัฒนาได้อีกเพื่อจะทำให้เราสามารถครบทั้งวงจรได้
ใช่ครับแต่ละ process มันแยกกันนะครับมันคนละ business นะครับอย่างเช่น tester เนี่ยมันก็เป็น business หนึ่งของ semiconductor fabricate มันก็เป็น business หนึ่งครับ
โอเค
แต่ว่า chain supply chain ของเราเนี่ยมันยังขาด ตรง fabricate
อุตสาหกรรมที่ต้องการใช้พวก semiconductor มีอะไรบ้างครับอาจารย์
ว่าทุกอุตสาหกรรมนะครับอย่างเช่นใช่ครับอย่างเช่นรถยนต์เนี่ยถ้าคุณไม่ทำพวก
ทุกอย่างนะครับ
semiconductor ที่ดีครับคุณก็จะเทอะทะอุปกรณ์ก็ตัวใหญ่น้ำหนักพลังกินพลังงานเยอะ
ครับ
นะครับพอไปกินพลังงานเยอะพอเป็นรถยนต์อนาคตคือแบตเตอรี่ EV ครับ คุณก็อาจจะมีปัญหา นะครับเดี๋ยวนี้เขาพยายามดีไซน์ให้มันเล็กแล้วก็กินพลังงานน้อยลง ซึ่งก็ต้องอาศัยเซมิคอนดักเตอร์อุปกรณ์ที่มีการควบคุมทั้งหมดนะครับมือถือ
มือถือ
นะครับคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ IoT ที่เราพูดถึง AI IoT เมื่อกี้ กล้องเนี่ยถ้าไม่ดีไซน์ให้ดีก็เทอะทะ ถ้าเป็นเซมิคอนดักเตอร์ที่ดีขึ้นมันก็จะเล็กลงทุกอย่างเล็กลงมันก็ดู smart ขึ้นแข่งขันได้มากขึ้นครับ
ใน part ของประเทศไทยเรื่อง semiconductor ไปถึงไหนแล้วครับอาจารย์
เซมิคอนดักเตอร์มันไม่ใช่เงินสเกล200ล้าน300ล้านนะครับ มันสเกลเป็นหลักหมื่นล้านนะตอนนี้รัฐบาลก็พยายามอยู่นะครับที่จะการส่งเสริมให้เกิดทุก
ครับ
supply chain แล้วก็มีการสร้างกำลังพลซึ่งลาดกระบังเองก็เป็น core หลักที่ไปช่วย consortium ที่เรียกว่า Ignite Thailand ด้วยนะครับเราก็ไปร่างหลักสูตรจริงๆแล้วภาควิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ของเราเนี่ยเป็นภาคแรกที่เปิด semiconductor นะครับ
ครับ
แล้วก็ มีห้อง Fabricate ที่แรก ถึงแม้ปัจจุบันนี้เองบริษัท tester เนี่ยก็มาไว้เอาเครื่อง tester มาไว้ให้เราอบรมนะครับถึง2บริษัทใหญ่นะครับก็ Sphere อันหนึ่งนะครับแล้วก็ NI อันหนึ่ง National Instrument อันหนึ่งก็เอาเครื่อง tester ที่ราคาหลายสิบล้านนะครับมาวางไว้ที่ลาดกระบังเพื่อไว้ train
แล้วใน part ของวิศวกรรมที่เกี่ยวข้องกับอวกาศล่ะครับอาจารย์ตอนนี้ของเรามันไปถึงจุดไหนกันแล้ว
จริงๆแล้วเราอาจจะรู้สึกว่าอวกาศไกลตัวนะครับหรือว่าเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับแต่ความจริงแล้วอวกาศเนี่ยไม่ได้ไกลตัวแล้วในสำหรับโลกวิศวกรรมนะครับจริงๆของเมืองนอกเนี่ยจะมี demand สูงมากเช่นถ้าเกิดเราจะต้องทำการสื่อสารในอนาคตเนี่ยนะครับ
ครับ
เราไปตั้ง cell site ที่ต่างๆเนี่ยเป็นพื้น cell site หมายถึงว่าไปตั้งเสานะครับตามที่ต่างๆเพราะว่าเสามันจะ cover ได้ area แค่นี้นะครับ area ที่ค่าหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วเราต้องตั้งเสาเยอะๆเนี่ยเราก็ต้องเสียค่า maintenance เสานะครับเสามันก็จะมีการต้องไป maintenance วิ่ง maintenance กันจะเห็นว่าจะมีรถวิ่ง maintenance เสาแต่ถ้าเรายิงดาวเทียมวงโคจรต่ำมันสามารถที่จะ cover พื้นที่อาจจะไม่เท่ากับดาวเทียมวงโคจรที่ไกลนะครับแต่มันสามารถ cover พื้นที่ได้มากกว่าการที่เราจะไปตั้งเสาต่างๆในภาคพื้น
อืม
แล้วก็ประหยัดกว่าเพราะฉะนั้นแล้วก็ราคาในการยิงดาวเทียมก็ไม่สูงมากเกินไปที่บริษัทต่างๆจะสามารถเอื้อมถึงแต่การจะยิงดาวเทียมนี้ได้ก็ต้องเรียนรู้เรื่องอวกาศ เพราะมันจะไปอยู่ในชั้นที่เกี่ยวข้องกับอวกาศนะครับอย่างลาดกระบังเองก็เปิดหลักสูตรนะครับวิศวกรรมภูมิสารสนเทศและอวกาศแล้วซึ่งหลักสูตรนี้ก็มีนักศึกษาสนใจเยอะมาก
อืม
นอกจากนี้นะครับพอเราสร้างดาวเทียมเนี่ย supply chain ของดาวเทียมเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะตัวอวกาศ
ครับ
แต่มันมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ข้างในมันมีอุปกรณ์สื่อสารข้างในนะครับมันมีระบบ power ข้างใน
ครับ
supply chain เนี่ยเป็นหลายร้อยบริษัทเลยที่จะสร้างสิ่งเหล่านี้
ครับอาจารย์ ในแง่ของการมีดาวเทียมครับอาจารย์ดาวเทียมจะเป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิตประจำวันของคนเรายังไงได้บ้างครับ
ถ้าเรามีดาวเทียมนะครับเราจะมีประโยชน์หลายเรื่องนะครับเช่นด้านเกษตรกรรมเนี่ยเราจะรู้ทันทีว่าสภาพภูมิอากาศหรืออะไรต่างๆนะครับเป็นแบบไหนจากภาพถ่ายดาวเทียม
อืม ครับ
นะครับที่เราต้องเอาภาพถ่ายดาวเทียมมาประมวลผลหรือเราเรียกว่าภูมิสารสนเทศเราสามารถจะสื่อสารได้ไกลกว่าเดิมเราสามารถจะสื่อสารได้ channel ได้มากกว่าเดิมนะไม่ต้องมีปัญหาเรื่องพื้นที่เพราะว่าง่ายๆเรายิงจากภาคพื้นนะครับกับยิงจากที่สูงที่สูงมันจะ cover สัญญาณได้มากกว่า
เรื่องพวกสัญญาณโทรศัพท์ก็เป็นเรื่องของดาวเทียมไหมครับ
ตอนนี้อาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับแต่ว่าในอนาคตอันใกล้มันจะมาแล้วตอนนี้อินเทอร์เน็ตที่ยังอาจจะมีอินเทอร์เน็ตบางเจ้าแล้วที่เริ่มส่งดาวเทียมแล้วตอนนี้เนี่ยเข้าใจว่าเราก็ต้องเตรียมกำลังพลในด้านนี้ด้วยนะครับก็ลาดกระบังเองก็เตรียมกำลังพลด้านนี้โดยการเปิดหลักสูตรนี้แล้วครับ
ช่วงนี้ครับผมได้ยินว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงของฐานการผลิตเหมือนกับหลายๆส่วนจะไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้านกันเยอะเลยครับอาจารย์จริงๆแล้วสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
จริงๆก็มีบางส่วนนะครับที่ไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็มีบางส่วนที่ย้ายเข้ามาเราเหมือนกันนะครับใช่ครับอย่างเช่นอุตสาหกรรมของจีนนะครับที่จะเข้ามาด้าน
เอามีย้ายเข้ามาด้วย
EV พอ EV เข้ามาเนี่ยมันก็จะมีอุตสาหกรรม supply chain ก็คือพวกที่ต้องผลิตให้ EV รถไฟฟ้าใช่ไหมครับมันก็ต้องใช้วงจรไฟฟ้าวงจรอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับก็อยู่บนแผ่น PCB บริษัท PCB ก็เข้ามาอย่างเราลาดกระบังเองครับวิศวะเองแล้วก็วิทยาลัยที่มีวิศวะอยู่ด้วยนะครับก็รับเด็กเราที่จบไปแล้วเมื่อปีที่แล้วที่ผ่านมาเองครับไปฝึกงานทำงานที่จีนแล้วก็จะกลับมาอยู่ที่โรงงานที่เขาจะตั้งขึ้นอีก2ปีข้างหน้านะครับเป็นบริษัทใหญ่ที่สุดด้าน PCB ด้วย
นอกจากในอุตสาหกรรม EV ครับอาจารย์ประเทศไทยของเราสามารถดึงดูดนักลงทุนที่เกี่ยวกับวิศวะใน industry ไหนได้อีกบ้างครับอาจารย์
เอา EV ก่อนนะครับ EV มันก็จะมี supply chain ของมันใช่ไหมครับแล้วก็มันก็ไปดึงเอาอุปกรณ์พวก power electronics ก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้ากำลัง นะครับที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์กำลัง ก็อย่างที่บริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งของไต้หวันเนี่ยก็อยากจะมาลงโรงงานที่นี่เหมือนกันนะครับแล้วมันก็จะเกิด supply chain ไปเรื่อยๆนะครับส่วนอื่นๆเนี่ยผมได้ยินมาว่าอย่างบริษัทญี่ปุ่นบางบริษัทก็เริ่มย้ายฐานมาที่เราด้วยนะครับไม่ใช่ว่าย้ายออกไปอย่างเดียวจากบริษัทอื่นนะครับก็ย้ายฐาน การผลิตอย่างเช่นพวกแอร์หรือพวกอะไรนะครับก็มาที่เราด้วย
เพราะฉะนั้นแสดงว่าในมุมมองของชาวต่างชาติเรายังน่าสนใจไหมครับอาจารย์
เรายังน่าสนใจครับเราจริงๆเรามีวิศวกรที่ มาตรฐานนะครับแล้วก็มีวัฒนธรรมที่ดี culture ที่ดีแล้วก็ความขัดแย้งของเราน้อยนะครับแม้ว่าจะมีข่าวเยอะๆนะครับแต่ว่าความขัดแย้งเรายังถือว่าน้อยเมื่อเทียบกับหลายๆที่แล้วเราไม่รุนแรง ครับ
โอเคก็คือเหมือนกับเราก็มีเหมือน environment ที่ค่อนข้างสนับสนุนที่ดี
แล้วผมคิดว่าชาวต่างชาติทุกคนที่มาอยู่เมืองไทยเขารักเมืองไทยนะครับเขาคงเป็นสิ่งหนึ่งที่จะดึงดูดให้เขาอยากจะมาตั้ง หลายๆที่ที่นี่นะครับ
ครับอาจารย์วิศวกรของไทยเนี่ยยังมีจุดไหนที่สามารถปรับตัวให้ดีขึ้นได้อีกบ้างครับ
ผมขออนุญาตพูดถึงอดีตก่อนนะครับอดีตเราจะเคยได้ยินว่าหลายๆคนก็พูดถึงวิศวกรในแง่ว่ามีความมั่นใจสูงมาก
ครับ ครับ
แล้วก็อาจจะสื่อสารกับคนอื่นได้น้อยน้อยน้อยกว่าที่คนในศาสตร์อื่นเป็น นะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าวิศวกรถูกหล่อหลอมแล้วก็ในการศึกษาเนี่ยเราใส่ soft skill เข้าไปเยอะวิศวกรรุ่นใหม่นะครับก็มีทักษะในการสื่อสารแล้วก็ทักษะในการ collaborate กับคนเยอะมากขึ้น
ครับ
ส่วนความมั่นใจเนี่ยก็มีอยู่นะครับแต่ว่าก็มีอยู่ในระดับที่พอเหมาะแล้วก็ทำให้ตอนนี้ผมเข้าใจว่าวิศวกรนะครับ ในจุดด้อยของเราที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเนี่ยเราก็ถูกแก้ไปพอสมควรแต่สิ่งหนึ่งที่วิศวกรเนี่ยอาจจะจำเป็นจะต้องเรียนรู้มากขึ้นนะครับก็คือว่าการเรียนรู้ข้ามศาสตร์เช่นเมื่อก่อนเราบอกว่าโยธาเนี่ยจะเรียนรู้เรื่องแค่ โยธาอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้แล้วเพราะเป็น smart city
ครับ
นะครับ building ของโยธามันถูกครอบคลุมด้วย IoT
ครับ
แล้วก็คอมพิวเตอร์แล้วก็หลายๆเรื่องครับงั้นโยธาเองก็ต้องไปเรียนรู้เรื่อง smart city แล้วก็เรื่องของ IoT ด้วยนะครับสิ่งนี้คือสิ่งที่ทั้งบริษัทและมหาวิทยาลัยต้องปรับโครงสร้างการศึกษาแล้วก็การ training ของบริษัทครับ
ในสจลของเราครับอาจารย์มีหลักสูตรอะไรที่แตกต่างแล้วจะทำให้เราสามารถสร้างวิศวกรที่มีคุณภาพขึ้นมาได้บ้างครับ
ก็ปณิธานกับวิสัยทัศน์ที่เราทำกันมาตั้งแต่ 4 ปีที่แล้วแล้วกำลังทำต่อนะครับคือความสร้างวิศวกรโลก คำว่าวิศวกรโลกคือต้องมีทักษะ ของวิศวกรโลกคือทันสมัยในด้านวิศวกรรม เชื่อมโยงได้นะครับแล้วก็มี soft skill ที่เหมาะสมนะครับอีกอย่างหนึ่งคือในหลักสูตรของเราเนี่ยก็จะมี pathway ไปต่อที่มหาวิทยาลัยต่างชาติ นะครับของสจลเนี่ยได้สร้างวิศวกรที่สามารถมี pathway ไปอยู่ในมหาวิทยาลัย top 50 top 100 ของโลกได้ โดยการที่เรียน2+2 กับเราอะไรนะครับ นอกจากนี้แล้วเราก็ยังมีเรื่องของการทำทักษะที่ เราจะมีการบ่นมากเลยวิศวกรจบใหม่นะครับต้องไป train เป็นเวลาหลายปีแล้วก็สร้างหลักสูตรที่ชื่อ Work Integrated Learning นะครับขึ้นมาเป็นหลักสูตรแรกของวิศวะลาดกระบังเรียนที่นี่2ปีแล้วก็ไปเรียนที่โรงงาน2ปีโดยโรงงานเนี่ยจะต้องเป็นบริษัทชั้นนำที่มีองค์ความรู้ แล้วก็ย้ายแผนกน้องไปทุกอันเช่นสมมติว่าจะเป็นวิศวกรอุตสาหการนะครับก็ไปอยู่ที่แผนกต่างๆไม่ว่าจะเป็นแผนก maintenance ก็จบวิชาหนึ่งแล้วย้ายเป็นแผนก QC ก็จบวิชาหนึ่งจนครบทุกแผนกนั้นอุตสาหกรรมใหญ่เหล่านี้ก็สามารถ train น้องครบ2ปีอาจารย์ก็เข้าไปตรวจว่า competent ได้ไหมแล้วได้ให้เกรด
ครับ
และที่สำคัญเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับก็คือได้ใบรับรองสภาวิศวกรด้วย
อืม
นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเรื่องแรกๆเลยที่เราทำสำเร็จนะครับแล้วก็รุ่นแรกก็กำลังจะจบเด็กก็จะได้ความรู้ที่ทันสมัยจากห้องเรียนจากอาจารย์ด้วยแล้วก็จากบริษัทชั้นนำเหล่านั้นด้วยครับ
สุดท้ายเราอยากให้อาจารย์ฝากทิ้งท้ายไว้หน่อยครับว่าแบบเกี่ยวกับวิศวกรของไทย แนวโน้มจะเป็นยังไงได้บ้าง
คิดว่าแนวโน้มวิศวกรไทยต้องก้าวสู่วิศวกรโลกครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมัน globalize หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทักษะที่จำเป็นเนี่ยเราคงต้องเชื่อมโยง และที่สำคัญคือคงจะต้องพยายามสร้างต้นน้ำอันนี้คงจะต้อง support กันหลายฝ่ายนะครับไม่ใช่ว่าไปฝากกับวิศวกรอย่างเดียวนะครับคงต้องภาครัฐมหาวิทยาลัยแล้วก็เอกชนนะครับมันต้องสร้างต้นน้ำก็คือเป็นเจ้าของ Product ให้ได้ เพราะถ้าเราจะ assembly อย่างเดียวต่อไปเราก็คงไม่สามารถที่จะเป็นเศรษฐกิจที่ดีได้ เพราะว่าเราคงต้องเป็นต้นน้ำแล้วก็ขายต้นน้ำเหล่านั้นก็คงจะฝากว่า คงจะต้องมุ่งสู่สิ่งนั้นนะครับ
วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะครับสำหรับข้อมูลที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่กำลังฟังเราอยู่ตอนนี้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับและกลับมาพบกับรายการที่นี่ลาดกระบังใน episode หน้าได้ใหม่นะครับวันนี้สวัสดีครับ